SakeZa เสกซ่าอยากพูดคุยหรือเล่นเกมก็เข้ามา SakeZa เสกซ่าอยากผ่อนคลายเชิญได้ทุกเวลา ไม่ว่าจะเป็นสายแท้งหรือว่าหาเพื่อนลงแรงเสกซ่าจัดให้ไม่ลีลา ไม่ว่ามาคนเดียวหรือจะยกมาทั้งแก๊ง SakeZa เสกซ่าหน้าตาดูติดลบแต่ลองซบจะติดใจ มาดูสตรีมเมอร์ที่ลีลาไม่เหมือนใคร จะ ROV หรือว่าเกมอะไร อยากได้นักวิเคราะห์หรือเพื่อนแกล้งเหงาก็จัดไป อายุรุ่นไหนเด็กผู้ใหญ่ก็ดูได้เพจนี้เฮฮามุกตลกมีมากมายพูดคุยเหมือนเป็นเพื่อนทำตัวตามสบาย เข้ามาชมเข้ามาแชทเข้ามาเลยไม่ต้องอายวิเคราะห์แบบโคตรเซียนเป็นกลางไม่ลำเอียงเล่นเกมแบบโคตรเกรียนให้เราอยู่ข้างเคียงทั้ง talk ทั้งภาคทั้งเสียงทั้งภาพวิเคราะห์ไม่พลาดจำได้เพื่อนใหม่อีกมากอ้อ SakeZa เสกซ่าอยากพูดคุยหรือเล่นเกมก็เข้ามา SakeZa เสกซ่าอยากผ่อนคลายเชิญได้ทุกเวลา ไม่ว่าจะเป็นสายแทงหรือว่าหาเพื่อนลงแรงเสกซ่าจัดให้ไม่ลีลา ไม่ว่ามาคนเดียวหรือจะยกมาทางแก๊ง SakeZa เสกซ่า
สวัสดีนะครับ กลับมาจะเจอกันครับที่ YouTube Channel ของ SakeZa ครับ วันนี้กลับมาอยู่กับการวิเคราะห์นะฮะแต่ไม่ได้จะเป็นวิเคราะห์เกมนะครับ แต่ว่าเสกจะมาวิเคราะห์นะครับ 8 ทีมสุดท้ายครับ Final 8 นะฮะว่าแต่ละทีมแนวโน้มโอกาสเป็นยังไงหลังจากที่ได้เห็นฟอร์มในรอบของ Group Stage ไปแล้วนะครับ ตารางการแข่งขันจับฉลากเสร็จหลังจากจบ Group Stage เฟสที่ 2 ก็จับฉลากเลย 3 ตัวแทนไทยยังอยู่กันครบเลยนะครับ แล้วก็โชคดีมากครับ จับฉลากออกมาไม่เจอกันเลยในรอบ 8 ทีมสุดท้ายด้วยนะครับทำให้ความหวังที่เราจะเห็นพวกเขาอยู่ครบทุกทีมไปเรื่อยๆ ให้ได้ไกลที่สุดและสุดท้ายท้ายสุด เราทุกคนอยากเห็น Dream Final ที่เป็นไทยชิงไทย จะเกิดขึ้นได้หรือเปล่า เดี๋ยวเราลองมาวิเคราะห์เส้นทางในการจัดสายทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ที่จะเล่นเป็นสายบนและสายล่างแล้วนะครับ มีโอกาสพลาดได้ 1 ครั้งนะฮะสำหรับทุกๆทีมที่อยู่ข้างบนก่อนที่จะหล่นลงไปข้างล่างตรงนี้นะครับ แต่ก่อนที่จะไป ดูวิเคราะห์กันตรงนี้นะครับ เหมือนเคยครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ให้หน่อยนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปด้วยนะครับ ก็หวังว่าช่องจะเติบโตไปเรื่อยๆนะครับ ฝากสนับสนุนด้วยนะครับ ทุกๆคอนเทนต์ในช่องนะฮะอยากจะดูวิเคราะห์คู่ไหนคอนเทนต์อะไรก็บอกได้นะครับ นอกเหนือจาก ใน ROV เดี๋ยวก็จะมีคอนเทนต์อื่นๆตามมาด้วยในอนาคตด้วยนะครับ และก็เหมือนเคยครับคอมเมนต์ด้านล่างความคิดเห็นทุกคนได้อย่างสุภาพนะครับ แบ่งปันกันได้คุยกันได้นะครับ ด้านล่างคอมเมนต์เลยนะครับ โอเค เราไป ดูกันดีกว่านะครับ นี่คืออัปเดตสายการแข่งขัน AIC 2022 ในรอบ Quarter Final 8 ทีมสุดท้ายที่ดีที่สุดหลังจาก Group Stage 4 วันผ่านพ้นไปในเฟสที่ 1 และเฟสที่ 2 นะครับ ก็ตัวแทนไทยอยู่ครบเลยนะครับ ทั้ง 3 ทีมทั้ง KFC Talon นะครับ ทั้ง Valencia CF Esport Bacon Time ส่วนทางด้านของ Chinese Taipei นะครับ One Team กับ Biker Topia นะครับ ส่วนเวียดนามก็เหลือ 2 ทีมเหมือนกันคือ V Gaming กับทีม Flat นะครับ แล้วก็เป็นทางด้านของ Adopt Team ครับ ที่สอดแทรกขึ้นมาได้แบบเหนือความคาดหมายที่สุด Adopt Team คืออันดับ 3 จาก 4 เกมนะครับ หรือว่าเดิมทีเคยแข่งขันเป็นทีมที่ชื่อว่า Under Rank นะฮะ แล้วด้วยการที่จับสาย A B C D มา มันพากันไปกันมาเสร็จสรรพเรียบร้อยเนี่ยนะครับ กลายเป็นว่าครั้งนี้ต่างครั้งอื่นเหมือนกัน เพราะปกติจะมีแบบ 3 ชาติหลักก็คือไทย เวียดนาม ไต้หวันเนี่ย จะมีเป็น 3 3 2 8 ทีมส่วนใหญ่จะเป็นแบบไม่ไทย 2 ไต้หวัน 3 เวียดนาม 3 ก็ไทย 3 ไต้หวัน 2 เวียดนาม 3 อะไรอย่างเงี้ย แต่ครั้งนี้นะครับ ก็จับพลัดจับผลูมากันแบบนี้นะครับ เหลือ 2 GCS 2 AOG แล้วก็ 3 RPL นะครับ ซึ่ง KFC Talon ครับ ฟอร์มไม่ต้องบอกว่างานไม่หนักตั้งแต่ Group Stage แรกจนแม่ 8 ทีมจับมาเจอ Adopt Team เส้นทางพวกเขาดูสดใสเลยครับ ในการเจอ Adopt Team นะครับ ต้องบอกว่ากระดูกเนี่ย เรียกว่าคนละเบอร์อยู่ประมาณหนึ่งเลยนะครับ ระหว่างทีมที่จากการแข่งขันครั้งก่อนๆในนานาชาติเนี่ยไม่เคยมีแต้ม ครั้งนี้พวกเขาเพิ่งได้เข้ามาในรอบ 8 ทีม ก็เป็นเรียกว่ากำไรของพวกเขาเรียบร้อยแล้วนะครับ เล่นดีทีมเวิร์กดี แต่ก็ต้องบอกว่าถ้าเทียบประสบการณ์กับแชมป์โลกอย่าง KFC Talon แชมป์ซีเกมแล้ว ตอนซีเกมก็เห็นมาแล้วนะครับ ตอนเจอกับมาเลเซียนะครับ พวกเขาก็สู้ทางด้านของ Talon ยากอยู่นะครับ ก็ การมาเจอวันนี้พวกเขาก็คงจะแบบเกาหัวแกกๆเหมือนกันว่า แม่เพิ่งเจอในซีเกมมา เจอทีมอื่นหน่อยก็ไม่ได้หรือไงทำไมต้องมาเจอทีมจากไทยแล้วเป็นทีมที่พวกเขาก็เพิ่งแพ้มาในซีเกมด้วยนะครับ พวกเขาเองก็ โอเค เพิ่งจะดีใจได้หยกๆในการเข้ามา แต่ก็ต้องเกาหัวในทันทีเมื่อจับฉลากแบ่งสายจบ 8 ทีมนะครับ คือถ้าเขาเจอวันทีมไบเกอร์โทเปียเบคอนอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าเขาก็จะรู้สึกว่าเขาได้เล่นกับผู้เล่นอื่นๆ หน้าอื่นบ้างที่ไม่ใช่หน้าเดิมนะครับ แต่พอมาเจอกับ KFC Talon เขาก็คงมองหน้ากันว่าอีกแล้วเหรอวะ ก็อ่ะโชคชะตาพาให้เขามาเป็นคู่รักกันอีกหนึ่งครั้งนะครับ ในระบบ Best of Five นะครับนี่ฮะ Best of Five นะครับในรอบ 8 ทีมสุดท้าย 4 คู่นะครับ รวมถึงสายล่างอีก 2 คู่จะเล่นในระบบ Best of Five เป็น 5 เกมนะครับ 3 ใน 5 ที่ดีที่สุดนะครับ เริ่มต้นด้วยวันที่ 23 นะครับ KFC Talon เจอกับ Adopt Team นะครับ แล้วก็เป็น One Team กับ Valencia CF Esport นี่ก็คู่รักคู่ใหม่ ปกติใน AIC อะไรแบบนี้จะเป็น HKA กับบุรีรัมย์คู่รักเพื่อนรักไปไหนไปกัน รอบนี้ไม่มาทั้งคู่ มีคู่รักคู่ใหม่คือกำเนิดครับ คือวันทีมกับบาเลนเซีย ตั้งแต่ AIC ครั้งที่แล้วก็อยู่กลุ่มเดียวกันนะครับฟาดกันมา มาครั้งนี้ก็อยู่กลุ่มเดียวกันฟาดกันมา จับฉลาก 8 ทีมก็วนกลับมาเจอกันอีกนะครับ เรียกว่าคู่รักเหลือเกินนะฮะ หลายคนสงสัยนะครับว่า เอ๊ะ พี่ครับทำไมจับสายแล้วมันยังกลับมาเจอสายเดียวกันได้ ตามกติกาในการวางครั้งนี้ว่าเขาเอาแค่อันดับที่ 1 ของกรุ๊ปทุกกรุ๊ป A B C D วางลงไปนะครับ ก็คือเนี่ยครับ 1 2 3 และ 4 ส่วนอันดับ 2 ของทุกกลุ่ม จับฉลาก only ลงได้ทุกบล็อกนะครับ นี่คือเสน่ห์ของการจับฉลากจริงๆ แค่อันดับที่ 1 จะไม่มีโอกาสเจอกัน ส่วนอันดับอื่นๆ ที่เป็นอันดับ2นะครับมีโอกาสเจอกันหมด แล้วโชคดีมาก เพราะเราจบอันดับ 2 2 ทีม แต่เราไม่เจอกับ KFC Talon กันเองนะครับ นี่คือวันที่ 23 ถ้าใครแพ้จาก 2 คู่นี้จะลงมาอยู่ข้างล่างแล้วเล่นจบเลย นั่นแปลว่าวันที่ 23 จาก 8 ทีมจะเหลือ 7 ทีมทันทีนะครับ อ่ะเดี๋ยวสรุปก่อนแล้วกันนะครับ ในวันที่ 24 นะครับ ในสายบนก็จะยังเป็นไบเกอร์โทเปียเจอกับเบคอนไทม์วีเกมมิ่งเจอทีมแฟตเป็นศึกของเวียดนามตัดเวียดนาม คล้ายๆกับที่เราเคยโดนเป็น ทารอนกับบุรีรัมย์ที่มาตัดกันเอง แต่ว่านั้นลงไปตัดข้างล่างนะ นะครับ ก็ ถือว่าเบคอนไทม์เนี่ยนะครับงานไม่หนักมาก เพราะรู้สึกว่าจะซ้อมกับไบเกอร์โทเปียมาเยอะด้วยนะครับ รู้ทางกันเป็นอย่างดี ส่วนวีเกมมิ่งกับแฟตนี่ก็รู้ดีกันอยู่แล้วลีกเดียวกันมีการเปลี่ยนแปลง แต่ว่าแหมพวกเขาก็คงจะต้องเกาหัวเหมือนกันนะครับต้องมาตัดกันเอง <laughs> นั่นแปลว่าจะมีคนลงมาอยู่ข้างล่างแน่ๆ แล้วก็มีโอกาสที่จะกลับบ้านซะด้วยนะครับ ถ้าตามมุมมองของผมนะครับเพื่อนๆในคู่แรกนะครับ Best of Five ผมให้ KFC Talon นะครับมีโอกาสชนะแบบขาดลอยเลยครับ 3-0 เลยนะครับ คู่นี้นะครับ ส่วนวันทีมกับบาเลนเซียเนี่ย ผมต้องบอกตามตรงว่าวันแรกที่เราชนะเขานะครับใน group stage phase ที่1เนี่ย NK หลุดเองนะครับ เขาจะมีช็อตเวอร์ๆงงๆ ไปเล่นคนเดียวอะไรก็ไม่รู้นะครับ ถ้าไม่นับช็อตนั้นจริงๆเนี่ย จริงๆเขาก็คุมเกมใส่บาเลนเซียอยู่พอสมควร แล้วพอมาดู Best of Two เราก็เล่นยากกว่าจริงๆแต่ฝีมือจริงๆถ้าให้ดูไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่ครับ อาจจะต่างเรื่องของกระดาน draft นิดนึงกับเรื่องของประสบการณ์ นะครับ ผมว่ารอบนี้บาเลนเซียน่าจะ ปรับจูนกันมาได้ดีขึ้นนะครับ แต่ถามว่า บาเลนเซียจะดีพอชนะวันเลยไหมเนี่ย ก็ต้องยอมรับว่าจากผลงานที่เจอกันมาเนี่ยรูปเกมเราค่อนข้างจะเป็นรองนะครับ จะเป็นรองซะมากกว่า อาจจะ ถึง 5 เกมเต็มแบบแพ้ 3-2 ก็เป็นไปได้นะครับ อยู่ที่ว่าออกสตาร์ท 2 เกมแรกแหละครับ ถ้าโดนเขานำแล้วตีเสมอได้ก็อาจจะดึงดึงดึงเชือกกันไปยาวๆได้ แต่ถ้าเกิดว่าโดนขึ้นแท่น2-0ผมว่าจบ นะครับ ส่วนตัวผมยังคิดว่าวันทีมดูดีกว่า นะครับ อาจจะจบ 3-1 3-2 ได้นะครับ วันทีมอาจจะชนะบาเลนเซียนะครับ แล้วส่งให้อดอปทีมกับบาเลนเซียเนี่ยมาเล่นข้างล่างนะครับ แต่คือพอผมมองข้ามไปถึงสายล่างเนี่ย แล้วบาเลนเซียต่อให้แพ้ลงมา ผมก็เชื่อว่าบาเลนเซียจะได้ไปต่อนะครับ จะอยู่ต่อนะครับในรอบถัดไป นะครับในวันที่ 25 นะครับเป็นผู้ชนะจากแมตช์5นะครับซึ่งผมมองว่าตรงเนี้ย ยังอยู่ไทยจะยังอยู่ครบ3ทีมนะครับหลังจากจบ ผมมองว่าอย่างนั้นนะครับ มองว่ายังอยู่ครบนะครับ แต่ ไปถึงตรง 25 นี่เดี๋ยวว่ากันอีกทีนะครับซึ่งผมมองว่าเดี๋ยว VCF จะมาอยู่ตรงนี้นะครับตรงผู้ชนะจากแมตช์5นี่นะครับ มีโอกาสที่จะเป็น มุมนี้นะครับสำหรับผม มาอยู่ตรงนี้แทนนะครับ และตรงนี้จะเป็น KTN นะครับ มองเป็น KTN กับ 1 นะครับสำหรับผม และผมก็ยังเชื่อใน KFC Talon ที่ว่าจะไปถึงตรงนี้ได้นะครับตรงนี้ผมก็ยังเชื่อว่า KFC Talon จะทำได้นะครับ แต่ว่าคำถามยังไม่รู้ว่าไอ้เจ้าเต้อีเลสเมื่อหายป่วยกลับมาจะลงสนามเลยหรือเปล่าอันนี้ตอบไม่ได้จริงๆอยู่ที่ลินโคแล้วก็ทีมเขาเลยนะครับ ส่วนทางด้านของเบคอนกับไบเกอร์โทเปีย ไบเกอร์โทเปียเป็นทีมที่เล่นความเสี่ยงสูงนะครับแต่ว่าสายเขาง่ายเขาเป็นทีมที่มีความหวือหวาเยอะใน GCS นะครับ T1 ทีลินเล่นกันดีมากนะครับแต่ว่า ผมแค่รู้สึกว่าเขาไม่เนียนเล่นไม่ค่อยเนียนพลาดบ่อยจะตายแต่แค่เพียงว่าทีมที่เขาเจอด้วยไม่ได้แข็งแกร่งมากพอที่จะลงโทษเขาได้เท่านั้นเองนะครับ เขาก็เลยเป็นอันดับหนึ่งของกลุ่มมาซึ่งมาเจอกับเบคอนไทม์วันนี้ที่มีประสบการณ์ในการพ่ายแพ้และกดดันมาแล้วรับมา2อารมณ์และอารมณ์ phase 1สบายๆ ยิ้มแย้มแจ่มใสชนะ3นัดติดแต่โดน streak หลุดไปเรียบร้อยนะครับโดย V Gaming ปลุกว่าเขาตื่นมาให้มีสมาธิมากขึ้นแล้วครับ ผมก็เลยมองว่า น่าจะชนะ 3-0 หรือ 3-1 ได้นะครับกับ Biker Topia ผมมองว่าเบคอนไทม์จะละเอียดขึ้นแล้วเล่นด้วยฟอร์มที่ ผมว่ามาเต็ม มาดีในวันที่ 24เนี่ยผมว่าเบคอนไทม์จะชนะนะครับแล้วก็จะมาอยู่ตรงนี้ นะครับสำหรับเบคนะฮะ เพราะผมมองว่ามีโอกาสที่จะมาเจอไทยไทยกันเองตรงนี้ได้ส่วน V Gaming กับ Flash นะครับต้องบอกว่า Flash ตอนนี้ถึงแม้จะแต่งทีมมาใหม่เนี่ยผมก็ต้องยอมรับว่า V Gaming เหนือกว่า Flash อยู่นะครับ ก็จะให้เป็น BGM ที่จะวนกลับมาเจอเบคอนนะครับแล้ว Flash กับไบเกอร์โทเปียไปตัดกันตรงนี้นะครับ แฟลตกับไบเกอร์โทเปียไปตัดข้างล่าง ในวันที่ 24คือ ส่วนตัวนะ ผมแค่รู้สึกว่าผมชอบทีมเวิร์กของแฟลตอยู่ประมาณหนึ่งในชุดใหม่นะครับถึงแม้ว่าเรนเนอร์จะทำทีมแปลกบ้างแล้วก็มีการสลับอย่างเคสเป็นจาก sup มาเล่น carry อยู่บ้างแต่ผมมองว่าแฟลตชุดนี้มีแนวโน้มนะครับมีแนวโน้มอยู่ ถ้าเทียบกัน ADC XB ก็ยังโอเคในการ call เกมอยู่นะครับ แต่ว่า draft ตัวก็เดี๋ยวต้องดูแผนอีกที แต่ผมยังเชื่อว่าสุดท้ายท้ายสุดแล้วเนี่ย ตัวแทนหนึ่งเดียวหมู่บ้านของ GCS จะเหลือแค่วันนะครับ แล้วข้างล่างนี้จะเป็นแฟลตนะครับ ซึ่งพอเป็นแฟลตแหมเบคกับ V Gaming ผมว่ารอบเนี้ยเบคจะกลับมาด้วยความแค้นน่ะแล้วจะใส่ VGM มีความเป็นไปได้ว่าจะกลับมาชนะบ้างละครั้งนี้นะครับ ผมมองว่า V Gaming ไม่น่าจะย้ำแค้นเบคใน Best of 5 นะครับ น่าจะไหว รอบนี้น่าจะไหว อยู่ที่ draft นะครับ ผมว่าคู่นี้อยู่ที่ draft จะมีโอกาส 5 เกมเต็มนะ และผมยังเชื่อในพลังนะครับของน้องๆอยู่ ผมว่าจะเป็นไทยเจอไทยข้างบนนะครับ นี่คือความคาดหวังก่อน ไทยเจอไทยข้างบนส่วน VCF ผู้แพ้แมตช์8แมตช์8อยู่ไหนวะ ก็แมตช์นี้ดิแมตช์8นะครับ ก็จะเป็นโหเป็นจะ VGM อยู่ตรงนี้เหรอวะเนี่ย ตอนแรกผมนึกว่า VGM จะลงบล็อกแฟตนะครับ ไม่นะครับ มันไขว้ตรงนี้นะครับทำให้เขาไม่กลับมาเจอกันเองนะครับ ถ้าเขามาพลาดตรงนี้โอเค ตารางนี้ดีนะครับ ส่วนแมตช์10แมตช์10อยู่ไหนวะ อันนี้คือแมตช์อ๋อผู้แพ้จากแมตช์7ก็คือแมตช์ข้างบน ผมมองว่าเป็นวันโอ้ถ้าเป็นวันแฟตเหรอครับถ้าเป็นวันแฟตนะครับ ผมก็มองว่าวันครับ มองแบบไม่คิดเลยเพราะวันทีมเนี่ยจริงๆ ถ้าไม่ได้เจอ KFC Talon ผมว่าเขาชนะได้หมดอยู่ แต่ผมยังเชื่อในศักยภาพ Talon ว่าจะชนะวันทีมได้นะครับ แต่ก็มีโอกาสแพ้นะ ไม่ใช่ไม่มีนะครับ ส่วนสกอร์นี่ผมว่ามีโอกาส5ไอ้รอบเนี่ย25เนี่ยนะครับ มีโอกาส5เกมเต็มซีรีส์โอ้ย ไม่5ดิ Best of 7โอ้เฮียเอ้ย Best of 7ว่ะทุกคน โทษที Best of 7 ก็มีโอกาสเต็มซีรีส์อยู่ประมาณหนึ่งนะครับสองคู่นี้นะครับ มี 4-3 4-2 โดยประมาณ มีได้ดูสัก 6 เกม 7 เกมแล้วครับ ทั้ง 2 คู่นี้นะครับ ในวันที่25 26 นะครับ แต่ผมยังเชื่อว่าจะเป็นไทยไทยข้างบน แล้วก็ข้างล่างเนี่ยจะเป็นวันนะครับ ชนะแฟลตส่วนบาเลนเซียกับวีเกมมิ่งเนี่ยใจอะเชียร์ไทยอยู่แล้วนะครับ แต่ด้วยประสบการณ์เนี่ยวีเกมมิ่งเยอะกว่านะครับความเขี้ยวด้วยอะไรด้วย ผมก็ยังคิดว่า V Gaming จะชนะนะบาเลนเซียน่าจะยุติตรงนี้ก็ถือว่าเป็นผลการแข่งขันที่ดีมากของพวกเขาที่มา quarter final แล้วนะครับ ในแต่ละครั้งที่เก็บประสบการณ์ แต่ถามว่ามันก็มีความแปลกอยู่อย่างหนึ่งถ้ามองในหน้ากระดานทั้งหมดที่อยู่ตรงนี้นะครับ8ทีมสุดท้าย ถ้าจะหาทีมม้ามืดที่จะไปให้ไกลแล้วอาถรรพ์จากการเป็นที่3ลีกเราแล้วไปคว้าแชมป์อ่ะเขาก็ยังถืออาถรรพ์นี้อยู่นะบาเลนเซีย และทีมที่จะไปแชมป์ส่วนใหญ่จะกระท่อนกระแท่นนะครับ ก็ไม่รู้ว่าปาฏิหาริย์ไออาถรรพ์หรืออะไรก็ตามแต่ที่ทุกคนเรียกกันเนี่ยจะอยู่กับบาเลนเซียไหม VCF หรือ VGM อันเนี้ย50-50นะ คือ V Gaming สำหรับผมผมว่าเหนือกว่า แต่มันไม่เลยจะเสียแล้วอ่ะผมว่าเขาน้องๆเล่นเต็มที่แล้วก็มีโอกาส ที่จะเซอร์ไพรส์ก็ได้ อาจจะใจมาก็ได้ เหมือนตอนที่เขาคว้าคัดตั๋ว AIC ก็ไม่มีคนคิดว่าเขาจะได้ตั๋วใบนี้ เพราะว่าทุกคนคิดว่ามีแคนดิเดตที่ดีกว่า ที่ประสบการณ์เยอะกว่า เหนือกว่า แต่สุดท้ายพวกเขาชนะทุกทีมเลยครับตบทุกทีม แล้วก็ได้ตั๋วนี้มา แล้วก็เปิดมาเข้ารอบด้วย ผมก็เลยมองว่า ยังมีโอกาสนะครับ นะฮะยังมีโอกาสที่จะมาตรงนี้นะครับสำหรับ VCF ด้วยนะครับ แต่ไม่ว่าใครจะมาตรงนี้ผมก็มองว่าเมื่อมาเจอ One Team แล้ว ก็จะเป็น One Team อยู่ดีนะครับสำหรับผม ผมก็ยังมองว่าเดี๋ยว One Team จะมาตรงนี้นะครับ แล้วระหว่าง KFC Talon กับเบคอน ลงมาใครมาเจอวันผมไม่รู้นะครับ เพราะคู่นี้นี่ ฟัดกันได้ตลอดอยู่แล้วทั้ง Talon ทั้งเบคนะครับ ถ้าตามนี้นะ อันนี้เป็นแค่การวิเคราะห์โดยผม ซึ่งมันอาจจะไม่ตรงเลยสักช่องกระดานเดียวก็ได้นะครับ บอกทุกคนไว้ตรงนี้ แต่สำหรับผมนี่คือสิ่งที่ผมคาดหวัง และใจจริงผมอยากให้เป็นบาเลนเซียด้วยซ้ำนะครับถ้าเป็นบาเลนเซียได้ และบาเลนเซียทำเซอร์ไพรส์ได้อยู่โคตรมันเลยนะครับ แต่ว่ามันก็จะดูโอเวอร์ไปหน่อย <laughs> ซึ่งความเป็นจริงคงไม่ได้ มันจะโอเวอร์เกินไปนะครับ แต่สุดท้ายท้ายสุดถ้าดูบล็อกอย่างนี้เนี่ย ก็ไม่แน่เว้ย ถ้าสมมุติว่าเป็นบาเลนเซียผมก็ว่าสู้วันยาก แต่ถ้า V Gaming เข้ามา ผมว่าไม่แน่นะ อาจจะเป็น V Gaming ก็ได้นะครับ อาจจะเป็นไม่แน่ว่ะ อาจจะเป็น V นะแต่วันมัน คือวันมันฟอร์ม NK มันดี แต่ว่ามันก็ยังแอบมีหลุดเหมือนกันว่ะ ถ้าถามถึงความหลากหลายผม แอบขออนุญาต คิดใหม่เป็น VGM ดีกว่าวะ ที่จะมาตรงนี้ชนะบาเลนเซียแล้วก็มาตรงนี้ด้วยนะครับ มาชนะวัน ผมว่าสุดท้าย V Gaming จบที่ 3 แล้วกัน คราวที่แล้วมึงรองแชมป์ให้ที่ 3 เพราะผมมองว่าไทยจะลงมาตรงนี้นะครับ แล้วก็กลับไปเป็นไทยชิงไทย Dream Final ความเป็นจริงมันยากครับทุกคน แต่นี่คือสิ่งที่ผมคาดหวังเท่านั้นเองนะฮะ แล้วผมคาดหวังในพื้นฐานที่ผมมองว่ามันเป็นไปได้นะครับ แต่สำคัญที่สุดทั้งหมดทั้งมวลนะ ไทยจะอยู่ตรงนี้เจอกับไทยหรือเปล่านี่นะ ปัญหามันอยู่ที่คู่นี้ครับ ดอกจันเอาไว้เลยนะครับ ตอนที่ถ้าเขาเอาชนะได้ตามที่ผมคิดนะ แล้วเบคจะกลับมาเจอ V Gaming ข้างบนเนี่ยนะครับ ถ้า เบคพ่ายเขาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ข้างล่างก็มาลุมมาตุ้มอยู่นะฮะ <laughs> ผมบอกเลยนะครับ ก็อารมณ์เดียวกับบุรีรัมย์ที่ลงมาคราวก่อนจากแถวๆนี้นะ แต่ผมยังเชื่อว่า จากบล็อกที่วางคล้ายๆกับตอนทารอนไป AWC เลยนะครับ มันอยู่บล็อกบนบล็อกบนบล็อกบนแล้วก็ไป แล้วก็ลงมาแล้วกลับไปแชมป์นึงไงนี่บล็อกบนหมดมั้ง อยู่บล็อกบนแล้วเจอวันด้วยมั้งครับ รู้สึกเขาจะเคยเจอกันแล้วด้วย นะครับไม้เบื่อไม้เมาประมาณหนึ่งหลินโขรู้ทางดี ผมเลยรู้สึกว่า อัตราต่อรองตอนนี้ทางสะดวกสุด KFC Talon เข้าชิงทางสะดวกสุดแล้วนะครับ ทางดูจะปูมาให้เขาเหนื่อยน้อยที่สุดนะครับ แล้วก็ได้มีโอกาสเล่นก่อนนั่งดูอะไรเงี้ยค่อนข้างเยอะนะครับแต่ถามว่าจากทั้งหมดที่เรากางกระดานดูแล้วบวกลบคูณหารที่มีความเป็นไปได้มากน้อยแล้วแต่ทุกคนจะคิด หลายคนคิดว่าใครจะเข้าไปบล็อกไหนตรงไหนก็คอมเมนต์กันอย่างสุภาพด้านล่างได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวมาดูว่าสุดท้ายใครตรงใครไม่ตรงก็ยินดีด้วยสนุกสนุกนะร่วมสนุกกันไปลองทาย1 2 3 4ในใจคุณมาก็ได้นะครับแต่ผมยังเชื่อว่ามีโอกาสครับที่ Dream Final จะเป็นไทยชนไทยถ้า Dream Final ไทยชนไทยนี่มันเท่มากเลยเพราะว่าห้องแข่งขันมันจะได้เจอนักกีฬาสองฝั่งเลยสุดยอดรอมานานนะครับไม่ได้เจอภาพแบบนี้เลยนะฮะ โอเคนะครับสำหรับผมนะฮะยังมีโอกาสที่ ไทยจะไม่ได้ชิงไทยก็มีนะครับจะเป็นไทยเวียดนามหรือไทยไต้หวันก็เป็นไปได้แต่ผมยังให้โอกาสว่าจะเป็นไทยชนไทยได้ 60-70% นะครับ ยังมีโอกาสนั้นอยู่ สูงอยู่เกิน 50% สำหรับใจผมนะเพราะเราเข้ามาเยอะกว่าคนอื่นเขาแล้วเส้นทางมันค่อนข้างที่จะ เอื้ออำนวยประมาณหนึ่งนะครับเอื้ออำนวยอยู่ประมาณหนึ่งเมื่อเหลือบไปดูไม่ว่าจะตกมาข้างล่างไหมผมว่ายังเอื้ออำนวยอยู่ให้เราได้มีโอกาสเข้าชิงแหละนะครับก็ขอให้ดูกันอย่างสนุกนะครับแล้วฝากเชียร์ด้วยวันที่23 24รอบ8ทีมสุดท้ายแล้วก็25 26นะครับก็จะเหลือ6ทีมนะครับก่อนที่จะเหลือ4ทีมสุดท้ายในวันที่2นะครับแล้วก็3ทีมสุดท้ายจนไปรอบชิงในวันที่10นะครับ ยังไงก็เชียร์น้องๆนักกีฬาไทยทุกๆคนด้วยนะครับเอาละครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับคลิปนี้จบลงเรียบร้อยคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์ด้านล่างครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ